ลูกชายควันปักเหรอคะแม่ใช่ค่ะชื่อน้องป่อนะคะลูกโอ้ มีกบอยู่แถวนี้เหรอ
อึงกันอึงกัน
วิมันอยู่ใกล้มากเลยนะ เออ <laughs> นี่เป็นการลองเตือนอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ แล้วเธออยู่ตรงไหนแล้วเธอบ่มโคอยู่ฉันก็ไม่เห็น นี่นำหน้ามาด้วยสาวยุ้ยเออสาวแสนรู้คนสวยแม่
เราเดินตาม
มาแล้ววัยรุ่นวัยรุ่นนักซิ่ง <laughs>
วันนี้พี่โอ๊ตยุทธแหละ
สวัสดีพี่เซฟสวัสดีลุงหลาดค่ะแน่แม่เรามาดักทันพอดีเลยสองสาวกำลังเดินลงมาพอดี
นี่เดี๋ยวเรากำลังต่อเลยครับ
นางงามมาแล้วเห็นไหมแม่โอ้ส่งดาวมาแล้วนะคะเริ่มเลยนะคะ ขอบพระคุณดวงดาวจากคุณกมลทิพย์นะคะส่งให้น้องแสนรู้และน้องยุ้ยเออวันนี้มาถ่ายแต่เช้า
เดินตามไปเลยแล้วกัน
ตามก้นอบอวบไปนะแม่
ตามไปฆ่าเวลาวันนี้
เออ
ตะกี้พูดเรื่องเขาส่งฟักไว้ยังนะ
โอ้แม่วันนี้นะคะจริงๆแล้วเราอยากจะมา อยากจะมาให้แม่ๆดูบรรยากาศการตรวจรับอาหารช้างด้วยก็คือมีการส่งฟักมาจากแม่ๆกลุ่มตูมูมูทูนะจ๊ะ กี่กิโลแม่แม่ส่งมากี่กิโล
น่าจะห้าร้อยหรือเปล่า
ห้าร้อยกิโลเหรอ เพราะว่าเขาบอกว่าแม่ส่งฟักมาก็เดี๋ยว